สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เดย์จะมาเล่นเกม Roblox Map Survive the Night กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เดย์จะมาจู๊กจริงๆด้วยไอเทมที่เรียกว่าปืน อันนี้จะมาจุกจริงๆแล้วนะ ไม่ได้มาแค่รีวิวปืน ไม่ได้มายิงเฉยๆนะ รอบนี้จะจุกให้ดูจริงๆ ไม่ได้อำเล่นด้วย ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน map บนยานอวกาศนะ map นี้จุกยากเอาเรื่องอยู่เฮ้ยแต่ตู้ล็อกเกอร์เยอะนะ อาจจะไม่ยากก็ได้บางที อาจจะแค่คิดไปเอง ตอนนี้คือต้องจำตลอดเลยว่า ปุ่ม E คือปืนเพราะชอบเอานิ้วไปไว้ที่ตัว F ตลอดเลย แต่เกมนี้ เอ๊ะแต่ map เนี้ยดูไฟดูไฟง่ายมากเลยนะ จริงๆ เพราะว่าอะไรนะหรอ เพราะมันชัดมากเลยนะสิ ดูสิ ไฟเป็นทางเนี่ย คือเห็นไฟดับมาตั้งแต่ไกลคือย้อนหลังกลับทันที แต่เราเปิดเอาไว้เนาะ พอเดี๋ยวเราจะเข้ามาอยู่ในนี้ แล้วพอ hunter เปิดปุ๊บ เราก็จะยิงปืนใส่เขา แล้วก็ออกมา แล้วก็หนีไปเลย โอเค จำห้องนี้ไว้นะ ต้องฟังเสียงเลย อู้ทุกคนทุกคนทุกคน เดี๋ยวนะ เราคงจะต้องใช้ห้องนี้แล้วแหละ โอเค ทีนี้เตรียมปุ่มตัว E ไว้ให้พร้อม ดูสีแดงไว้ โอ้ทุกคนเสียงแบบ ตายแล้ว มันเช็คทุกห้องแน่เลยอะสีแดงต้องมาแล้วจังหวะนี้ เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยอะโอ้ทุกคนตื่นเต้น โอ้ my god โอ้เสียงมันทุบตู้อะใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ทุบคนอ๋อโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวต้องจำทางนะ โอ้โห ห้องเรามาแน่นอน อยู่ใกล้ขนาดนี้ไม่มาก็บ้าแล้ว โหทุกคนเสียงตีใกล้มากเลยอะแต่ตี 3แล้วอีก3 ชั่วโมง โอ้โห ไฟดับมาใกล้ๆแล้วทุกคน โอ้ย อยากให้ Roblox ตัวสูงกว่านี้นิดหน่อย จะได้ดูล็อกเกอร์ โอ้ยทุกคนมันตื่นเต้นมาก ต้องเตรียมปุ่มตัว E ไว้ให้พร้อม ต้องมีสติ ไม่งั้นแตกแน่ๆเขาเช็คอยู่อะทั้งเกมเราจะอยู่ในตู้นี้จริงๆเหรอ จะเปิดดีไหมอะ โอ้แต่เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยอะ จะได้น่าจะเอาไอเทมชิ้นนั้นมาที่เป็น ยาคลุมหัวแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงหายใจอะ น่าจะใช้ได้ดีกับแมปนี้แต่ไม่เป็นไร โอ้มันเปิดทีละห้องเลย นี่แต่สีแดงยังไม่มาเลยนะ โอ๊ย เสียงไฟดับใกล้มาก มันไม่กล้าไปหมดเลยอะ ปุ่มตัว E ต้องพร้อมจังหวะนี้ เสียงใกล้มาก ใกล้มากทุกคนใกล้มาก เขามาแล้วทุกคนเขามาแล้วเตรียมตัว เขาทุบประตูอะ เตรียมตัว E ให้พร้อมเตรียมตัว E ให้พร้อม อึ๊บ ปิดประตู อ้า โอเคทุกคนรอบนี้เป็นแมปแคมป์นะ เป็นโอกาสดีเลยที่เราจะได้พาทุกคนไปดู ดูทางไป บ้านแคมป์ เราไม่เลี้ยวใช่เราจำได้ว่าเราไม่เลี้ยวเดินตรงไปเลย แล้วก็จะมีทางแบบนี้ เราตรงไปเลยนะ เสียงเปิดปิดไอ้ แรมของเราคือน่ารักมาก นี่ไงหลังนี้แน่เลยใช่หลังนี้ มันจะมีบ้านแคมป์2ชั้น อยู่2หลังนะมันต้องเป็นหลังที่ อะไรนะ ต้องเป็นหลังที่ บันไดอยู่ทางขวา เดี๋ยวเราเตรียมเปิดไว้ก่อน hunter มาปุ๊บเราชิ่งปั๊บยิงแล้วชิ่งนะ ต้องปิดประตูไว้ perk ปิดประตูเร็วนี่มันดีจริงๆไม่มีเสียงประตูด้วย สวย โอเคเลย หรืออยู่ในนี้ดิ ได้ยินเสียงหัวเราะผมจำเสียงหัวเราะของ hunter ตัวนี้ได้ hunter ตัวนี้ความสามารถคือ พังประตูได้ไวมาก ก็อย่าลืมนะทุกคนมันอยู่ในห้องนี้นะ นี่ กุญแจอันนี้เลย อ๋อทุกคน ได้เวลาซ่อนแหละ มันพังเข้ามาแล้วอะ เราต้องเตรียมตัว E นะ E เสร็จเราวิ่งวิ่งทุกลงบ้านโอ้โห ไกลมาก มันฆ่าคนข้างๆเราเลยอะ โอ้ยทุกคน เราต้องพยายามอย่าอยู่ริมล็อกเกอร์นะเพราะไม่งั้นขาเราออกไปแล้วมันจะเห็น เครื่องแต่งกายเรายิ่งเยอะด้วย โอ้ น่ากลัว เสียงหายใจคือแบบ ดังมาก มันยังอยู่ไหมอะ เสียงหัวใจเต้นไม่ค่อยได้ยินเลยอะ เสียงเท้าใครอะ เท้าเพื่อนเหรอ โอ้ยไม่กล้าเปิดเลยอะ สักหน่อยนะ โอ้โห ไงนายก็รอดเหรอ ทุกคนประตูบ้านเราโดนพังไปแล้ว hunter ยังอยู่แถวนี้นะดังนั้นเราอย่าเพิ่ง ซ่ามาก ล็อกเกอร์ไหนดีล็อกเกอร์ที่ วิ่งออกประตูได้เร็วที่สุดเนาะเอานี้แล้วกัน หนึ่งโอ้ยแต่ ไม่ได้ดิ เปิดไว้ก่อน ไม่งั้น hunter จะ ไม่งั้นเราอุ้ยเดี๋ยว เมาเลื่อนเมาเลื่อน โอ้โห ตายแล้วตายแล้วเก็บ perk เอ้ยไม่ใช่เก็บ perk เก็บความสามารถนี้ที่สุดเลย ตาม step ทุกคน ยิงปืนแล้ววิ่งออกประตูแล้วก็ปิดมาแล้วมาแล้ว โอ้ยใจเต้นมากใจเต้นหนักมากมีโอ้ hunter ติด สีแดงมาแล้วทุกคนสีแดงมาแล้ว ต้องเตรียมดูนะ พยายามอย่าอยู่ริมพยายามรักษาสมดุลให้อยู่ตรงกลางเอาไว้ ไม่งั้นเครื่องแต่งกายเราออกอยู่ข้างนอกแน่ หัวใจเต้นหนักมากทุกคน เขาอยู่หน้าประตูแล้วแน่เลย ใช่สีแดงอยู่หน้าประตูโอ้เขาเปิดข้างๆเราอะ เขาเปิดอันข้างๆอะ เขาไปแล้วเหรอ อ๋อไม่เขายังอยู่ โอ้ยปืนพร้อมใช้มากเลยเนี่ย แต่ไม่กล้าเลยอะ แบบ กลัวจริงๆ <laughs> ตอนนี้ ไม่ใช่กลัวไม่ใช่กลัว hunter กลัวแพ้อยากชนะไม่อยากเป็นเหมือนตามเมื่อกี้ แต่นะ ต้องใจเย็น เค6 โมงแล้ว อ้าวเอาเลยสิเปิด สิเราอยู่ในนี้ เอาเลย มา ก็นะทุกคนเรารอดอ่ะ ตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้วิ่งจู๊หน่อยนะเพราะว่าเราจะเน้นชนะเนาะเพราะว่าถ้าเราออกไปอยู่ข้างนอกอ่ะบางทีมันก็ไม่ชนะหรอก อีกสตาร์นะทุกคนนะ ไปเราจะต้อง ได้เจอหน้า hunter บ้างแหละแต่ตามเมื่อกี้ก็เจอแล้วเนาะเอ้ยไม่ใช่ตามเมื่อกี้ตาก่อนหน้านี้ ได้เจอแล้วแล้วก็โดนแล้วก็ตายด้วยแต่รอบนี้เราต้องได้เจอแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็รอด ไปอีกรอบกันโอเคทุกคนรอบนี้เราได้อยู่ใน map บ้าน หมู่บ้านใช่ไหม map หมู่บ้าน เราวิ่งออกหาบ้านอยู่กันเถอะ hunter น่าจะอยู่ฝั่งนั้นนะ ไปดีไหมใช่เราไปดีกว่า เราต้องไปอยู่ในเขตของ hunter เพราะว่าที่ที่ hunter อยู่ เดี๋ยว hunter เขาก็ออกมา เดี๋ยว เข้าอุโมงค์นี้ก่อน ทุกคนแถวนี้ไฟดับ เมื่อกี้เห็นเหมือนกันใช่ไหมว่าไฟดับ ใช่อะตรงนี้มันดับโอเคทุกคนเราจะไม่อยู่ตรงนี้ เสียงแบบ ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมเสียงตีใกล้มากเลย เขาน่าจะไล่คนอื่นอยู่โอเคงั้นเราอ๋อใช่เขาน่าจะออกไปตรงหมู่บ้านนั้นแล้วนะ งั้นเรา หาโอกาสวิ่งเข้าไปอยู่แถวๆนี้เลย ที่อยู่ของ hunter คือ hunter จะไม่ค่อยกลับมาหานะดังนั้นเราจะกลับมาอยู่แถวๆนี้ ดูไฟไว้ตลอดเวลานะทุกคนเพราะว่า สำคัญมาก มันเป็นตัวบอกเลยว่า hunter เราอยู่ไหน แล้วก็เก็บตลอดเวลา กล่องนี้สำคัญเหมือนกันเอาไว้ซื้อ perk โอเคเรามาสุดทางแล้วอะ โอ้เขาเปิดแบบนี้เราต้อง วิ่งออกจากที่อยู่เดิม ต้องรีบออกเลยเพราะไม่งั้นเขากลับมาแน่ พยายามดูไว้ดูกล่องไว้ เปิดไฟ เปิดปิดไฟเป็นระยะตามสเต็ปเดิม ไฟดับทุกคนไฟดับตรงนั้นไฟดับ hunter มา ทุกคนเห็นใช่ไหม เห็นเหมือนกันใช่ไหมทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม เมื่อกี้อะ แบบใกล้มาก เขายังอยู่ปะ ยังอยู่แหละมันยังมืดอยู่เลย เฮ้ยเดี๋ยวจะไม่อยู่แล้วก็ได้นะไม่แน่ ลองเบิ่งนิดหน่อยสิ เงียบ โอ้ทุกคนไฟดับ ซ่อนในพุ่มหญ้า ดูไว้นะทุกคนดูไว้นะ โอเคไฟเปิดแล้ว ไฟดับฝั่งนั้นแสดงว่ามัน น่าจะ ไม่อยู่แถวนี้ โอ้ no หาที่อยู่ใหม่เลยจ้า หาที่อยู่ใหม่ อยู่ริมริมแมปนี่มันดีนะจริงๆ ดูไฟไว้ตลอดเวลา พุ่มหญ้ามันช่วยได้นิดเดียวนะดังนั้นพยายามอย่าอยู่เพราะเสียงหายใจเราดัง เงียบ นี่คือจุดเกิดของ hunter อุ้ยเรารอดได้ไง เราต้องรอดดิอุ้ยตี 5แล้วแต่รอดแล้ว ปิดได้ปิดนะประตูเนี่ย โอ้ทุกคนตายแล้วโอ้โห ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เริ่มใช้ไม่ได้แล้วทุกคน เราเผลอยิงปืนไปแล้วปืน cooldown ไม่ทันเกมจบแน่เราต้องหาที่ที่มันถ่วงเวลาได้ เช่นล็อกเกอร์ ไปหาล็อกเกอร์อยู่กันเถอะ อยู่แบบนี้ไม่รอดแน่ มันก็ไม่เชิงจุกหรอกนะจริงๆเพราะมันก็จุกไม่ได้หรอก อยู่ในบ้านหลังนี้อ๋อเดี๋ยว เผลอปิดประตูอัดหน้าตัวเอง โอเคเราอยู่ในบ้านหลังนี้กันนะปลอดภัย ก็บ้าแล้วประตูอยู่มีทางเดียว แต่6 โมงแล้วนี่เนอะ ไหน โอ้ hunter เพิ่งเปิด skill โถ โอเคทุกคนเรารอดแล้ว2ตา ตาย1ตารอด2ตาแล้วดูที่ใครรอดบ้าง โอ้รอดกันเยอะอยู่ โอเคดีนะดีนะเมื่อกี้เราเห็นทันแล้วเขามองไม่เห็นเราอ่ะคือถ้าเขาเห็นเราอ่ะเราตายแน่ เพราะว่าตรงแถวตรงนั้นอ่ะไม่มีล็อกเกอร์ให้เราเข้าไปซ่อนเลย แต่ดีที่เขามองไม่เห็นไงแล้วเราก็ไปหลบข้างหลังโบสถ์พอดี ก็คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เดย์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดย์ไปก่อน บ๊ายบายอะ ตูมยิงหนึ่งที บ๊ายบายครับทุกคนขอตัวลาไปหนี hunter ก่อนนะ